อยากได้วิธีเลือกสีผ้าอีกเหรอ ได้เอาไปอีกวิธีหนึ่ง มันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราจะดูได้ง่ายๆเหมือนกันก็คือดูจากสีผมถ้าใครเป็นคนที่สีผมแบบดำๆเข้มๆเลยอ่ะสีผมเข้มคิ้วเข้มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องขาวก็ได้จะขาวจะดำไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นสีเข้มแบบสีตัดกันเลยอย่างเงี้ย ให้แกเลือกผ้าที่มันสีเข้มอ่ะ คือไม่ใช่สีเข้มไม่ใช่แบบว่าดำน้ำตาลน้ำเงินอะไรไม่ใช่ความหมายนั้นนะแต่เป็นลักษณะที่แบบว่าเนื้อสีหรือเม็ดสีมันเพียวอ่ะมันไม่ผสมกับอะไรเลยอ่ะสีในระดับแม่สีอ่ะอย่างนั้นอ่ะคนที่เข้มๆแบบนั้นอ่ะจะใส่สีอย่างนั้นน่ะสวย ส่วนคนที่แบบเหมือนสีผมอ่อนลงมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าสีผมอ่อนลงมามีน้ำตาลแซมมีอะไรแซมอย่างเงี้ยก็ให้เลือกสีกลุ่มที่เป็นพวกมีเหลืองปนอ่ะมีเหลืองปนแต่ว่าอย่างถ้า คืออย่างฉันเนี่ยมันเป็นมากกว่าอย่างสีเนี้ยจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้ใส่ได้ดีนักของฉันต้องหม่นลงมากว่านี้เพราะว่าฉันน่ะมีน้ำตาลมีเทาปนอยู่ในผมมันเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาฉันเลือกเนี่ยอย่างอันเนี้ยเขาก็ มันไม่ได้ปนเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจริงๆแล้วมันจ้าไปสำหรับฉันมันยังไม่ได้ดีมากแต่ว่าถ้าเมื่อเทียบกันระหว่างสีอย่างเงี้ยสีชมพูกับสีส้มเนี่ยเห็นไหม ฉันก็ใส่สีส้มแล้วดีกว่าเห็นปะดูหน้าใกล้ๆสินะ เนี่ยอย่างเงี้ย หน้ามันก็ยังมีความนวลกว่ามันยังมีความแบบละมุนกว่าแต่ถ้าเป็นสีนี้นะ ดูนะเห็นปะ หน้ามันจะแบบดูขาวซีดอะตาก็ตกอะไรก็ตกอย่างเงี้ย ถ้าพวกแกไม่รู้จะทำยังไงดีนะคือฟังไปแล้วมันอาจจะอันนี้มันออกจะแบบว่าin depth หน่อยคือต้องมีความมันต้องมีการฝึกสายตาจะดูถ้าแกคิดอะไรไม่ออกเวลาแกไปเลือกผ้าแกทำอย่างนี้ ในร้านผ้าควรจะมีกระจกนะยิ่งเป็นกระจกเต็มตัวยิ่งดีเพราะว่าแกจะได้เห็นแนวผ้าลายผ้าด้วย แกไปยืนหน้ากระจกแล้วแกเอาสีที่แกจะเลือกอะทาบไปอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่า หน้ามันไม่ซีดขาวแล้วริ้วรอยมันไม่ขึ้นหน้าโอเคแกเลือกอันนั้นแกไม่ต้องไปสนใจมากว่ามันจะร้อนจะเย็นแกจำไม่ได้หรอกแกทำอย่างนั้นแต่ถ้าแบบแกทาบไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างฉันเอาสีชมพูทาบเป็นปะ หน้ามันจะแบบเหมือนซีดๆหลอกๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนป่วยอย่างเงี้ยแกอย่าเอาต่อให้แกคิดว่าสีนั้นมันจะสวยแค่ไหนแกก็อย่าเอาเพราะว่าแปลว่ามันไม่เข้ากับ undertone มันไม่เข้ากับสีผิวแกพอเวลาแกใส่อ่ะมันจะหัวไปทางหางไปทางต่อให้แกแต่งหน้าช่วยแกก็เอาไม่อยู่เพราะว่าหน้าเนี่ยพื้นที่หน้าเนี่ยมันมีแค่นี้แต่พื้นที่ตัวที่มันจะเห็นสีมันมีมากกว่าเพราะฉะนั้นเอาไม่อยู่แกอย่าเอาผืนนั้นให้แกไปเลือกสีอื่น ผ้ามันมีเยอะอยู่แล้วผ้าไทยเวลาไปซื้อเนี่ยมันมีแบบให้เลือกมันพร้อมให้เราจ่ายตังค์อ่ะเพราะฉะนั้นแกยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องห่วงว่าแกจะไม่ได้ของนะ ก็เอาอีกเทคนิคหนึ่งไปประมาณนี้นะถ้าใครฟังอันนี้แล้วมันดูงงๆสงสัยนะไลน์มาถามนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตามนี้ Bspective เหมือนเดิมทั้ง Facebook YouTube Line ใช้ชื่อเดียวกันหมดนะ